สวัสดีครับ FC ที่ติดตามช่องกานต์สมุนไพรอยู่นะครับผม วันนี้ก็เป็น วันที่สามนะครับ เป็นวันจันทร์ที่สามนะครับ พามาชมบรรยากาศครับ แล้วก็จะ มาปล่อยแนวทางนะครับ เลขมาครบบนครับ รอบที่แล้วที่ผมปล่อยไปนะครับ ถามเสียดายนะครับ มันไม่เข้าครับ มันไปเข้าสามตัวหน้าครับ สามสี่ห้าเลยครับ มาสามตัว มันไปออกข้างหน้านะครับ เสียดายมาก เดี๋ยวเรา มาดู แนวทางรอบต่อไปได้ กันเลยนะครับ มาครบสามตัวบน รอบนี้ก็ขอให้มา ออกข้างหลังนะครับ อย่าไปออกข้างหน้าเลยนะครับ เสียดาย ครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแนวทางกันเลยนะครับ ครับผม นี่ก็จะเป็นแนวทางนะครับ มาครบบนนะครับ เป็นจุดสังเกตนะครับ เป็นเลขสูตรคำนวณนะครับ เป็นเลขสูตรคำนวณนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ นี่ครับ รอบนี้ ทำได้ก็คือหนึ่ง สอง สาม แปด เก้า ศูนย์นะครับ ผมเด่นที่เก้านะฮะเด่นที่เก้า รอบนี้ผมลอง อ จับคู่บนให้นะครับ จับคู่บนให้นะครับนี่ ก็ FC ก็กันล่างไว้ด้วยนะครับกันล่างไว้ด้วยนะครับ เพราะมันเคยมานะครับมันเคย มันเคย กอดคอกันมาล่างด้วยนะฮะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับ FC นะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่นะครับแนวทางนะครับแคปหน้าจอไปเลยนะครับผม ผมมีสถิติย้อนหลังนะครับนี่ย้อนหลัง FC ดูนะครับ ก็ เข้ามา หกสี่หกนะครับ อันนี้เข้าห้าแปดนะครับนี่ เข้าสองตัวท้ายด้วยนะครับ แล้วก็ อ่า รอบที่หนึ่งตุลาหกแปดนะครับอันนี้ก็เข้าเก้าเจ็ดแปดนะครับอันนี้เก้าเจ็ดแปดสองตัวท้ายก็ออกเจ็ดเจ็ดนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ออกอ่าเก้าหกนะครับมาสองตัวก็นะฮะมันเป็นเลขหามนะครับ แต่สองตัวตัวท้ายนะครับ เข้าสามตัวนะครับแล้วก็ล่าสุดนี่เสียดายมากนะครับนี่ ออกสามสี่ห้าครับเนี่ย แปดเก้าแปดนี่ฮะ มาออกสามสี่ห้าตัวหน้านี่ครับรางวัลที่หนึ่งเลยเสียดายมากครับ แล้วก็มา งวดที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับสิบหกพฤศจิกายนนี่ ล็อกมันได้อ่า คำนวณออกมาได้มันได้หนึ่งสองสามแปดเก้าศูนย์อันนี้ผมเรียงจาก น้อยไปหามากนะครับ สถิตินะครับ อันนี้ผมก็จับคู่ให้นะครับ กันล่างด้วยนะครับกันล่างด้วยนะครับ กลับด้วยนะครับผม ใครมีแนวทางดีๆนะครับมีเลขแต้มเลขคำนวณนะครับเลขตัดอะไรก็มาลอง มาตัดดับดูนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับ ทางช่องเสนอเป็นแค่แนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ทุกอย่างมีเข้ามีหลุดนะครับ เอฟ ซี นะครับ อันนี้ก็ขอฝากช่องด้วยนะครับ เป็นช่องน้องใหม่นะครับ การสมุนไพร กดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมกดติดตามช่องนะครับคุณจะได้เห็นคลิปใหม่ๆนะครับ เพื่อ ผมมีแนวทางผมก็จะมาแจ้งลงคลิปนะครับ นี่นะครับแนวทางนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม นะครับ กันด้วยนะครับกันล่างด้วยนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ อันนี้ก็สถิตินะครับนี่สถิติ รอบที่แล้วก็เสียดายมากครับ ไปออกเลขหน้าเลยครับสามสี่ห้าเลยโอ้เสียดายเนาะ รอบนี้ขอให้มาข้างหลังนะครับสามตัวตรงๆสามตัวตรงๆสองตัวตรงๆนะครับจับจับคู่ไว้ให้แล้วนะครับ FC นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องด้วยนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ กราบขออภัยนะครับ ครับ บรรยากาศช่องไม่ให้ดูครับ นี่นะครับ ธรรมชาติครับ ท้องฟ้าก็ครึ้มๆครับเมฆ ปกคลุมครับช่วงนี้ หน้าฝน ฝนตกบ่อยครับ ฝาก FC กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เผื่อมี แนวทางใหม่ๆผมจะมาแจ้งนะครับลงช่องนะครับก็จะได้เห็นนะครับผม แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับผมเป็นแค่แนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกแปด นี้เท่านั้นนะครับ FC ขอให้ทุกคนนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับ ให้มีทองเต็มบ้านเลยนะครับ ยุคนี้เป็นยุคฝืด เคียงนะครับ อุดหนุนสินค้าไทยนะครับ ครับเอาบรรยากาศมาให้ชมนะครับ ธรรมชาตินะครับดอกไม้สวยๆนะครับ ครับผม เดี๋ยวไปดูแนวทางอีกสักรอบนะครับดูแนวทางอีกสักรอบ นี่นะครับผม แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ มาครบบนนะครับผมจับ คู่ให้แล้วนะครับลองดูครับผมเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ดูไว้ก่อนก็ได้นะครับดูไว้ก่อนก็ได้นะครับ แต่สถิติก็คือนี่แหละครับย้อนหลังนะครับนี่ย้อนหลัง นะครับล่าสุดมันไปออกข้างหน้าครับสามสี่ห้านี่ครับ แต่ได้ไม่มาข้างหลังนะครับผม ครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC นะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับทำการสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นสมปรารถนานะครับ ประสบความสำเร็จ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ กล่าวคำสวัสดีครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ